นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย ดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ ทนไม่ได้หรอกอย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่
ทีมใจฟูภูมิใจนำเสนอ วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญฟังเทศน์ทำความสะอาดล้างห้องน้ำและกวาดลานวัด ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่บริษัท FutureSynth ได้จัดทำขึ้น ว่าแต่บริษัท FutureSynth คืออะไร FutureSynth เป็นองค์กรทางด้านเทคโนโลยีที่ดำเนินธุรกิจด้านพลังงานใหม่และ
ปกป้องสิ่งแวดล้อมและผสมผสานการวิจัย
การพัฒนา การผลิต การขาย การลงทุน การก่อสร้าง และการดำเนินงาน อุปกรณ์ชาร์จเสาเข็มรถยนต์ และแผงโซลาร์เซลล์กระจายทั่วโลก มีจีน ฮ่องกง สิงคโปร์ ยุโรป และสหรัฐอเมริกา
ทุกปีเราจะนำกำไร 10%มาใช้ในกิจกรรมการกุศลต่างๆ
พวกเราขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก FutureSynth ให้เราสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยกันนะคะ